สวัสดีครับวันนี้น้องเปาจะพามาเที่ยว ดูสัตว์ที่คอกม้าเขารามดม
ตามน้องเปาไปเลย คอกม้ารามโรม
คอก
มีอะไรบ้างครับที่นี่มีอะไรบ้าง
มีแกะม้า
แล้วก็
ไก่
ไก่เยอะไหม นู่นบ้าน
แล้วก็มี ไก่ต๊อกแล้วก็ ไก่อะไรนะ
โอเค ตอนนี้ กำลังจะขึ้นรถม้าพาไปดูไก่ อ้าว
ไปเลย
เอาครับ จักรยานน้องอะ น้องไปบอกป๊าป๊าจ้ะ พี่เปาขายพิซซ่า อ้าวขายพิซซ่าครับพิซซ่าเตาเผาครับ ประตูเขาอยู่ทางโน้นนะลูก โอ้ อันนี้เป็นรถของคุณเหรอครับ คุณขับแท็กซี่เหรอครับ คุณขับแท็กซี่เหรอครับ ใช่ กระเป๋าขึ้นหอคอยยัง น้องครับเดี๋ยวมันจีกเอานะครับน้องครับ
แค่กิ้งโบลิ่งนี่ไปแป๊บเดียวนี่ แค่กิ้งลูกมะพร้าว
โหไก่แตกฝูงเลยเจอสองตีนี่ ปีนไปถึงไหมลูก ระวังหล่นใส่น้องคุณมาอยู่ข้างล่างหลบมาทางนี้เดี๋ยวพี่เปาหล่นใส่ น้องดึงอันนั้น เอ้ยเอ้ย นั่นพี่เปาไปถึงโน่นแล้ว เปาปีนแล้วข้ามไปแล้วก็ไปกลับมาทางโน้นลงทางโน้นเลยหันหน้าข้ามเหมือนกับที่โน่นนะลูก สวยไหม ดอกอะไรครับ ดอกอะไรเอ่ย โอ้น่ารักมากเลยพี่เปามีตั้งหลายตัว
กลัวมันตาย
เอ๊
นี่
จับเบาๆจับเบาๆ
ระวังมันตายนะคุณ
จับเบาๆนะครับลูบมันลูบมันเบาๆสิ
ไก่หรือว่าแมวกันแน่เลย อยาก
เป็นไก่อะไรครับลูก
ไก่ฟุก
ไก่ฟลุกกี้
ไก่ฟุกไก่ฟุก
ไก่ฟลุกไก่ชิวลี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ให้ตัวหนึ่งให้น้องตัวหนึ่ง
ปุ้งตัวนึงกับปุ้งตัวนึงค่ะใช้เป็นยาเล่นกับปุ้งจังเลย อุ้ยอุ้ย
นั่นลองเปิดอะไรไหนนะ
เก็บเอา
ไก่แดงสุร
ซึ่งไอ้นี่มันเป็นไก่เนี่ย
คอรอน
คอรอน
ไก่คอลอนแต่ว่าปรับปรุงได้บ้านโดยไก่ที่วิจัย
อ๋อ
เขาเรียกว่าไก่
ไก่แดงนี่มันมีคุณสมบัติดีไงพี่
มันเลี้ยงเหมือนไก่บ้านใหญ่กว่าไก่มันเลี้ยงเร็วกว่าไก่บ้าน
ไก่แดง
นี่ไก่แดงสุราษฎร์เปิดอะไรไหนนะ
หลับนะ ไม่เอาครับลูกน้องไปดูม้าตัวนู้นเดี๋ยว เขาปล่อยอยู่3ตัว
ไอ้ยา
ติ๊กระวังนะจ๊ะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง ได้ โอเคไหมครับ จะตกแล้ว ตกยังตกยัง
ย่างปลาย่างหมูย่างไก่ได้นะ โดนนะ